ผมเรียนจบป.6 ไอเด็กไม่มีอนาคตมึงจะไปทำงานอะไรได้ใช่ป่ะมันก็จริงอย่างที่เขาพูด ก็มีป้ายสมัครงานว่ารับสมัครพนักงานเฮ้ยเราดีใจมากนะแต่หันมาดูข้างล่างเขาเขียนว่าตั้งแต่วุฒิม.3 ขึ้นไปในมือเราครับเราถือแค่วุฒิป.6 โหเนี่ยแหละแม่งชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายเลยเรานั้นน้ำตาไหลจริงๆนะฮะ พยายามใช้กฎของแรงดึงดูดนะฮะเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นแบบไหนเนี่ยพาตัวเราไปอยู่กับคนแบบนั้นสถานที่แบบนั้นร่างกายใช้เต็มที่มากครับไม่สนใจมันแล้วอายุก็ยังน้อยยังมีเวลานอนอีกเยอะฮะก็เลยทำเต็มที่เลยไม่หลับไม่นอนเราลำบากมาตลอดแล้วพ่อแม่เราก็ลำบากต้องทำให้ได้ ต้องบอกว่าจนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะใครเกิดมารวยถึงมองเป็นเรื่องแปลกผมเรียนจบป.6 พ่อแม่เราก็เหมือนกับคนทั่วไปต่างจังหวัดไปขายของที่กรุงเทพเราก็อยู่กับปู่กับย่าที่ต่างจังหวัดสมัยเด็กๆเนี่ยฮะเราจนขนาดที่แบบว่าเวลาเพื่อนๆกินขนมกินอะไรกันเนี่ยครับเราจะต้องไปยืนรอตรงหน้าถังขยะครับเพื่อเวลาเขากินได้หมดแล้วเราก็ไปขอเขากินของที่แบบว่าเอ้ยเราไม่เคยกินอะไรเงี้ยเวลาเขากินหมดเขาทิ้งอะไรเงี้ยเราก็ไปเก็บแล้วก็ไปล้างน้ำมากินนะฮะยังจำถึงทุกวันนี้เลยครับ จริงๆมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าผมเข้ามาอยู่ในเมืองใหม่ๆใช่ไหมครับตอนนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปสมัครงานนะแล้วก็เดินตามซอกตามตึกก็มีป้ายสมัครงานว่ารับสมัครพนักงานเฮ้ยเราดีใจมากนะแต่หันมาดูข้างล่างเขาเขียนว่าตั้งแต่วุฒิม.3 ขึ้นไปในมือเราครับเราถือแค่วุฒิป.6 แล้วรู้สึกว่าโหเนี่ยแหละแม่งชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายเลย เราก็สักเต็มตัวเลยไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับตอนนั้นน้ำตาไหลจริงๆนะฮะรู้สึกว่าเหนื่อยมารับจ้างขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำขายลูกชิ้นขายปลาเผาตอนนั้นงานอะไรก็ต้องทำไว้ก่อนนะฮะ ทุกครั้งเลยนะที่ผมกลับไปบ้านเนี่ยผมจะโดนคำหนึ่งเรียนก็เรียนไม่จบไอเด็กไม่มีอนาคตเรียนจบแค่ป.6 มึงจะไปทำงานอะไรได้ใช่ป่ะมันก็จริงอย่างที่เขาพูดเขาพูดถูกเลยเราก็หาความรู้เพิ่มอ่านหนังสืออะไรที่มันทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุน ทุกวันนี้ใน YouTube มันมีให้ฟังหมดเลยครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยไม่ต้องมาเสียแรงอ่านด้วยเขาพูดให้เราฟังเลยแนวความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จให้มันเข้าสมองคือฟังทุกวันทุกวันพยายามใช้กฎของแรงดึงดูดนะฮะเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นแบบไหนเนี่ยพาตัวเราไปอยู่กับคนแบบนั้นสถานที่แบบนั้นผมอะเอาตัวผมออกมาจากสังคมที่มันแย่ๆหลายๆคนบอกว่าสังคมเนี่ยไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่เรายังไงก็เกี่ยวผมก็เลยเอาตัวผมเองเนี่ยออกไปเจอคนดีๆไปเจอโอกาสดีๆนะฮะ หันมองกลับไปเนี่ยโหตี 2ตี 3แม่ผมยังต้องมายืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยครับไม่ยอมแล้วคือต้องทำให้ครอบครัวได้ดีต้องบอกว่าผมมีความอยากที่จะมีไม่อยากที่จะจนเราลำบากมาตลอดแล้วพ่อแม่เราก็ลำบากต้องทำให้ได้ เป็น10อย่างครับขายส้มตำขายน้ำขายไก่ทอดขายปลาเผาขายหมูจุ่มพอเราขายของเนี่ยกำไรวันละ100เราอยากได้เป็นพันแล้วเราขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆผมก็ต้องเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยเหมือนขั้นบันไดครับมี1 2 3แล้วไปอย่างนั้นเลยเปลี่ยนเส้นทางได้แต่จุดหมายต้องอยู่ที่เดิมครับ เราเคยขายน้ำนี่หว่าน้ำเนี่ยมันขายได้ง่ายกำไรมันเยอะลงทุนก็ต่ำด้วยเปลี่ยนชีวิตผมเลยต้มไข่มุกแต่6โมงเช้ากว่าจะได้ขายก็ประมาณ3โมงเช้าแล้วก็ยืนจนประมาณ 3-4 ทุ่มคือตอนนั้นแก้วเราก็ตูดโค้งฮะรูปแบบแพ็กเกจมันก็แปลกประหลาดละคือไม่มีใครมาขาย19บาทเน้นสีสันดึงดูดเด็กโลโก้แมวแบบน่ารักของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับชาที่เป็นรสชาติของคนไทยคนไทยทานได้ง่ายครับคือทานได้ทุกวัยครับขายวันแรกขายได้100แก้วครับดีใจมากเลยครับผมยืนแบบชงจนมือปวดหมดเลยมันเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วร่างกายใช้เต็มที่มากครับไม่สนใจมันแล้วยังมีเวลานอนอีกเยอะฮะก็เลยทำเต็มที่เลยไม่หลับไปนอน จริงๆแล้วน้ำกำไรค่อนข้างดีค่ะกำไร 50% เลยครับผมต้นทุนไม่ได้สูงครับ19 บาทยังไงก็ได้กำไรฮะกลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษาคนทั่วไปครับถึงวัยกลางคนเลยยิ่งต่างจังหวัดเนี่ยจับต้องได้ง่ายจริงๆตอนที่เราทำเนี่ยเราก็ไม่คิดถึงเรื่องการตลาดครับแต่พอทำมาแล้วเฮ้ยการตลาดโอเคมันได้หมดเลยทั้งรูปแบบทั้งแพ็กเกจช่วงที่พีคๆเลยก็ประมาณ 400-500 แก้วครับต่อวันฮะต่อสาขาแต่ก่อนที่เป็นสาขาของเราสาขาแรกนะครับก็ประมาณ8ล้านบาทตอนนี้มี650สาขาทั่วประเทศฮะแผนภายในปีหน้าของเรานะครับเราก็จะไปตีตลาด AEC แบบเต็มตัวครับกัมพูชาลาวพม่าเวียดนามครับเราจะนำสินค้าของมารุชาที่เป็นสินค้าของคนไทยนะฮะนำออกไปขายต่างประเทศด้วยครับ พ่อแม่ภูมิใจมากแม่ผมก็เขาก็ยังไม่เชื่อนะว่าเรามาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงนะฮะจากเด็กที่แบบเรียนไม่จบเกเรกลับไปที่บ้านเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าเราทำอาชีพอะไรขับเบนซ์ขับอะไรเงี้ยกลับไปแล้วฮะบางทีผมขับไปเชื่อไหมเขาถามว่าผมไปเอารถเจ้านายมาขับเหรออะไร เขามองเราเป็นต้นแบบครับเขาก็เชื่อแล้วว่าเราทำได้เขาก็มองเราเป็นแบบตัวอย่างครับผม ทุกๆปัญหาเนี่ยมันก็มีทางออกของมันคำถามยากๆก็ต้องมีคำตอบอยากให้ทุกคนทำมันให้ถึงที่สุดอย่าเพิ่งไปยอมแพ้กับมันเราต้องมีเป้าหมายก่อนครับเป้าหมายต้องชัดเจนมีความอยากและมีความรักที่จะทำถ้าเรามีความตั้งใจมากพอเนี่ยผมคิดว่าสิ่งนั้นออกมาเนี่ยมันต้องมีคนเห็นคุณค่าของเราแน่นอนและมันต้องออกมาดีฮะ